ายกับขวานะครับผมจอมทองมวยซ้ายอู้ดูฮะหมุนตัวจระเข้ฟาดหางแต่ว่าเจอหมัดซ้ายตามเข้าไปเหมือนกันดูฮะหมัดมาเป็นชุดครับอู้แล้วโดนหมัดเข้าไปมีอาการนะผมโมริตะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีพาไปชมคลิปการแข่งขันของจอมทองชูวัฒนะหรือว่าจอมทองสไตรเกอร์ยิมนะครับที่วันนี้ฮะวันที่ 3 ธันวาคมเพิ่งเดินทางไปแข่งขันที่K1 World Grand Prix ที่โอซาก้านะครับผมประเทศญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้เนี่ยอายุ 33 ปีแล้วนะครับผม เจอกับนักชกนะครับผมเป็นแชมป์คาราเต้นะครับ Kyokushin นะฮะ คนนี้ฮะโมริตะนาโอกินะครับผม กติกานี่ก็ห้ามตีศอกนะครับผมแล้วก็ห้ามคีบคอตีเข่านะครับเป็นกติกา kickboxing เนาะแล้วก็ห้ามจับขาเพื่อออกอาวุธนะครับ ก่อนรับชมการแข่งขันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ ยกที่ 1 เริ่มต้นขึ้นครับคาราเต้ Kyokushin นี่ฝึกฝนร่างกายได้ดีเลยนะครับผมแข็งแกร่งทีเดียวนะฮะเตะขามาครับ เจอแข้งซ้ายของทางจอมทองขึ้นไปครับ มวยขวากับมวยซ้ายนะฮะดูเตะเจาะยางมาครับ มาโอ้พับนอกกันมาโดนกันคนละที ดูว่าแข่งใครจะแข่งเอากันเตะซ้ายสูงขึ้นไป จอมทองนี่เป็นนักมวยที่ไม่โอ้ยดูโอ้โหโดนเตะเขี่ยขามาครับ มีเสียจังหวะเสียหลักไปนิดนึงครับผมเป็นนักมวยที่ไม่กลัวหมัดนะครับผมสำหรับทางจอมทองนะฮะเพราะว่าเคยต่อยมวยสากลด้วยนะ อุ้ยดูฮะเตะย้อนนะผมเตะสะบัดขึ้นมานะฮะโอ้ต้องระวังเหมือนกันนะครับผมลูกนี้ฮะ เดินเข้าหาโดนเตะขามาครับ จอมทองดึงหลบแล้วก็เตะคืนไปบ้างครับแข้งซ้ายสูงขึ้นไป นี่เป็นนักมวยที่ฝีมือดีเลยนะครับแต่ว่าช่วงหนึ่งนี้อาจจะหยุดชกมวยไปนะฮะตอนนี้กลับมาใหม่แล้วครับเตะซ้ายไปอีกทีนึงแล้วอุ้ยเหวี่ยงหมัดไปครับเสียวไส้เลยนะฮะมาต่อยใน K1 นะครับผมไฟต์ก่อนเนี่ยก็เอาชนะไปได้นะครับผมเตะแล้วก็เตะก้านคอเนาะแล้วก็ต่อยหมัดน็อกคู่ชกไปได้นะครับ นี่เป็นไฟต์ที่ 2 ใน K1 นะครับ <coughs> ดูฮะหมัดเหวี่ยงขวาไปโดนเตะเขี่ยขามาโดนขึ้นซ้ายไปเหมือนกันครับกะก้านคอเลยนะฮะ พับในมาแล้วเตะเข้าไปอีกทีนึง แลกกันครับโอ้ดูฮะ จังหวะของทั้งอุ้ยแล้วดูจังหวะหมัดอันนี้ครับผม ซ้ายสวยเลยครับโอ้โหเต็มหน้าของทางโมริตะเลยนะฮะโมริตะโดนเข้าไปนี่ก็ต้องนับแล้วฮะ โอ้โห มีเวลานะครับผม1นาที16วิครับเตะเขี่ยขามาอีกทีนึงครับผมแข้งซ้ายสูงไปอีกทีตามเข้าไปครับผมกะจะปิดเกมในยกหนึ่งเลยหรือเปล่าครับ หมุนตัวอุ้ยจระเข้ฟาดหางมาแต่ว่าเจอหมัดซ้ายของจอมทองครับเดินตามลุกไล่เข้าไปครับมีอาการฮะโดนหมัดเข้าไปแบบนี้โอ้โมริตะครับ เตะขามาแล้วโดนหมัดตามเข้าไปอีกทีนึงครับโอ้ยลุกไล่ตามแล้วฮะ โอ้โห เห็นเลยนะครับผมว่าโดนหมัดแล้วมีอาการจริงๆครับ นี่ฮะโอ้โหต่อยไปเกือบล้มนะครับดีว่าโอ้โหเชือกพยุงไว้ฮะเตะเขี่ยขามาโดนหมัดเข้าไปครับแลกหมัดกันอยู่ที่เชือกนะครับผมต่อยท้องไป อย่างที่บอกนะครับผมจอมทองเป็นนักชกที่ไม่กลัวเรื่องหมัดนะฮะต้องระวังขานะครับเตะฉัดขึ้นมาฮะแล้วหมุนตัวถีบมากวางเร็วหลังอีกทีนึงฮะ แข่งซ้ายไปครับ เจอเขี่ยพับในมา โมริตะโดนไปทีนึงแล้วโอ้โหหมุนตัวมาโดนดักต่อยอีกแล้วครับโอ้โหนี่ฮะเหวี่ยงหมัดแรกกันครับ เดินเอาหาหมัดเข้าไปอีกทีนึงแล้วโอ้โหขวาซ้ายตามเข้าไปครับผมล้มเป็นครั้งที่2นะฮะกรรมการนับแล้วครับอุ้ยแต่น่าเสียดายนะผมเวลาใกล้หมดแล้วนะฮะประมาณอีก5วิเท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่าล้ม3ครั้งในยกเดียวเลยนะครับผมก็กรรมการจะจับแพ้ไปเลยครับหมดยกซะก่อนครับเสียดายฮะแต่ว่าเก็บ2นับมาแล้วในยกที่1ก็น่าจะต่อยง่ายขึ้นแล้วครับแล้วก็ดูเห็นแล้วนะฮะว่ามีอาการนะครับเวลาที่โดนหมัดฮะถ้าโมริตาแก้หมัดไม่ได้นี่ก็มีสิทธิ์เลยนะครับผมในยกถัดไปครับนี่ฮะ แอดมินรู้นะครับผมว่าหลายๆคนอยากดูครับแอดมินก็เก็บเอาไว้ให้นะฮะไม่ตัดออกนะครับผม น่ารักทีเดียวครับผมสาวชูป้ายฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันนิดนึงครับนี่ฮะจังหวะแรกครับ เดินเข้ามาแล้วเหวี่ยงซ้ายครับผมโดนเข้าไปเต็มหน้าล่วงลงไปฮะแล้วก็อันนี้จังหวะที่2นะครับผมที่ลมครั้งที่2ครับขวาแล้วซ้ายเหมือนเดิมเลยนะฮะดูว่าคือเหมือนทางโมริตะ มีปฏิกิริยาช้ากับหมัดนะครับผมพอโดนเข้าไปปุ๊บ ตอบโต้ไม่ทันนะครับแล้วก็ดูหมัดจอมทองก็เข้าเป้าเลยนะฮะถ้าแก้ไม่ได้นี่ยก2มีสิทธิ์ครับ จอมทองเดินตามหาเลยนะฮะแข้งซ้ายไปครับเจอคืนมาแล้วอุ้ยหมัดซ้ายหน้าขมำอีกแล้วครับกระเด็นแล้วดูครับผมซ้ายไปแล้วขวาซ้ายครับตามเข้าไปครับผมต่อยท้องขึ้นบนหมัดซ้ายดอกนี้เข้าไปอีกทีนึงล่วงลงไปครับผมโอ้โห โอ้ยกรรมการครับผมยุติการชกไปเลยครับคือจริงๆอ่ะนับได้นะฮะแต่ว่าคงเห็นแล้วฮะว่าต่อยต่อไปก็คงจะอันตรายกับโมริตะนะครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับนี่ฮะโอ้โหขวาแล้วซ้ายตามเข้าไปนะครับผมแล้วเหวี่ยงซ้ายมาต่อยท้องครับแล้วดูครับขวาซ้ายเขาซ้ายดอกนี้ครับโดนเข้าไปนี่กรามสะเทือนนะฮะมันทำให้สมองเนี่ยสั่นนะครับดูอีกมุมนึงครับผมมุมนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นครับนี่ฮะโดนเข้าไปแล้วอู้ดูครับ โอ้หมัดคมจริงๆนะครับผมสำหรับทางจอมทองครับแล้วนี่ฮะต่อยโอ้โห นักชก นี่รุ่นน้องนะครับผม29นะครับจอมทองนี่33ครับวันนี้โชว์ฝีมือได้ดีนะครับผมจบไปในยกที่2เลยนะครับเดี๋ยวดูครับว่าจอมทองเนี่ยจะ ให้สัมภาษณ์ยังไงนะครับผมหลังการแข่งครับ
ฝากถึงแชมป์ด้วยนะครับ อย่าหนีครับอย่าหนี เรามาสู้กันครับ ผมอยากเจอคนเก่งครับ ครับผม สวัสดีครับ
นี่ฮะพูดถึงแชมป์นะครับผมว่าผมจะอยากเจอนะครับผมต้องการที่จะได้ชิงแชมป์นะฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะไปถึงแชมป์หรือเปล่านะครับผมยังไงฝากติดตามนะครับผมให้กำลังใจกับทางจอมทองชูวัฒนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
อาริโตโกเซมา